เฮ้ย สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่กาญจนบุรีค่ะ ทริปนี้นะเราเป็นครั้งแรกที่พาลีลามาเที่ยวในประเทศไทย ไม่ได้วางแผนอะไรมากค่ะ ก็ออกมาเลยวันเสาร์เช้านะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้มี plan อะไรมากมาย แล้วก็ยังไม่ได้จองที่พักอะไรเลย เหมือนเดิมค่ะ ปุ๊บแล้วก็แวะทานกาแฟกันที่นครปฐมก่อน ก็เป็นรอบที่ ลีลาหลับพอดี เป็นโชคดีของเรามากค่ะ ที่เราได้มี โอกาสได้กินข้าวเช้าอย่างสงบ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มุ่งหน้าไปที่กาญจนบุรีต่อค่ะ ไม่ได้จองมาก็ walk in เข้าไปเลยค่ะ พ่อการแนะนำร้านในกาญจนบุรีมาที่ อร่อยมากๆ ก็เลยไปกินชื่อว่าร้านไทยเสรีค่ะ เป็นอาหารไทย เป็นอาหารแบบรสชาติคนกาญจนบุรีอะรสจัดอร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง ที่สั่งมาก็มียำ เห็ดโคน เห็ดโคนเขาขึ้นชื่อนะที่นี่แนะนำให้กินหายากด้วย แล้วก็ต้มยำปลาคังค่ะ ผักหวาน ผัดน้ำมันหอย แล้วก็ชุดน้ำพริกค่ะ อร่อยมาก พอถึงเย็นๆ ก็เลยออกไปที่ตลาดคนเดินของกาญจนบุรีค่ะ เขาจะมีสกายวอล์กด้วย แต่ว่าการไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าเขาปิดหกโมงครึ่งมั้ง ไปถึงก็เขาปิดพอดีก็เลยเดินเล่นชิวๆอยู่แถวนั้นสักพักค่ะ ม้วนสด
Salmon
อืม พอตื่นเช้ามาเราก็ ออกเดินทางไปที่พักอีกที่หนึ่ง แต่ว่าระหว่างทางก็แวะซื้อของฝากก่อน ที่ชื่อว่าแก้วบูติกชอบ space มาก space คือกว้างมาก มีที่ให้กินข้าวซื้อของฝากคืออยู่ได้ทั้งวันเลยอะถ้าเกิดว่าใครมากับเด็กผู้ใหญ่นะ
เข้ามานะครับลูกค้าจะเจอกับขนมบ้าบินขนมหม้อแกงสดๆใหม่ๆจากเตาของทางร้านแก้ว
หลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปจากตรงตัวเมืองนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะไปถึงท่าเรือเพื่อที่จะไปที่ The Float River Kwai กันค่ะ ซึ่งเราจะไปนอนในแพกันคืนนี้นะคะ ไป ตอนนี้เราก็ถึงที่จอดรถแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถของท่าเรือลีลาตื่นพอดีเลย ลีลา ฮัลโหล ตื่นพอดีเลยค่ะ เราขึ้นเรือหางยาวมาแล้วเขาก็จะมาส่งที่ reception เลยเช็คอินเสร็จ พนักงานก็จะพามาที่นี่เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่พักของเราเป็นวิลล่านะ แล้วก็มี direct ไปที่แม่น้ำเลย ก็จะเป็นวิลล่าส่วนตัวมากๆ พอถึงแล้วฝนตกพอดีเลย ลีลาชอบไหมคะ
ชอบชอบ
ลีลาชอบไหมคะ ลีลาชอบไหมคะ ห้องสวยมาก ห้องเขาจะมีความ unique นะ ตกแต่งแบบ local แต่ว่ามีความมืออาชีพแบบชอบมากๆเลย แล้วก็จะมีน้ำให้กินฟรีสี่ขวดแนบแล้วก็ชากาแฟตรงนี้ก็รวมอยู่ในราคาห้องแล้วนะคะ แล้วก็ห้องก็จะมีเตียงเนอะ
อืม
สำหรับนอนสองคน แล้วก็นี่มีเป็นโซฟาชิลๆ แล้วก็ห้องเข้ามาก็คือทะลุไปที่หน้าน้ำเลย ก็คือมีที่ให้นั่งชิลเยอะมากๆค่ะ นอกจากนี้นะ สิ่งที่กานต์ชอบอีกอันหนึ่งก็คือ ห้องน้ำน่ารักมากอะ่ะ พอเข้ามาถึงห้องน้ำปุ๊บ ตรงกลางเนี้ยก็จะเป็น อุ๊ย <laughs> ม่านพันหัว ตรงกลางนี้ก็จะเป็นที่ล้างหน้านะ แล้วก็เขาจะแบ่งเป็นซ้ายกับขวาเนี่ย ฝั่งหนึ่งก็เป็น shower ที่อาบน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น toilet เป็นห้องน้ำที่ใช้ทำธุระส่วนตัวนะคะ ก็จะแบ่งเป็นซ้ายขวา แล้วก็โครงสร้างแล้วก็การตกแต่งก็มีความเป็นไม้ไผ่ กานต์ชอบที่เขาเป็นห้องวิลล่าที่สื่อความเป็นกาญจนบุรีได้ดีมากๆ ห้องเราจะมีประตูที่ไปถึงที่ระเบียงน่านน้ำได้สองประตู ประตูแรกคือข้างหน้านี้ แล้วก็ประตูอีกอันนึงก็คือประตูข้างๆนี้ ซึ่งประตูข้างนี้ถ้าเราเดินออกมาก็จะทะลุไปที่ระเบียงข้างหน้าตื่นเต้นนะคะ
It's weird, right? That we don't have this at home.
เวลาตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นนะคะ
Hmm?
เวลาตื่นเต้นนะคะ นี่หลังคา
Hmm. ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นนะคะ
เวลายังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ เข้ามาปุ๊บก็มองนู่นมองนี่ใหญ่เลยใช่ไหมคะลีลาลีลาชอบพัดลมใช่ไหมคะลีลามองพัดลมบ่อยมากพัดลมหมุนๆน่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวเรานั่งชิลกันสักพักเพราะว่าตอนนี้ฝนตก ซื้อขนมมาจากร้านแก้วเพียบเลย
อืม
ได้เวลานั่งชิลแล้วก็ชิมขนมแต่ละอย่าง
One of you.
ตอนนี้ลีลาหลับอยู่แล้วก็เลยมาชิลกันที่ ระเบียง ด้วยความที่ เรามีเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงครึ่งก่อนที่จะให้นมลีลาในครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นก็มีเวลาที่จะ สั่งข้าวเย็นมากิน เช้าแล้วค่ะ เช้านี้เราตื่นมาก็มานั่งชิลกับลีลาที่ระเบียงหน้าน้ำกันสักแป๊บนึงลีลาชอบมาก เพราะว่ามีชิงช้า แล้วเราก็แกว่งแกว่งแกว่งแล้วก็ให้ลีลาดูน้ำไปเรื่อยๆนิ่งเลย สามารถโฟกัสได้นานเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นก็เดินไปกินข้าวเช้ากันที่บุฟเฟ่ของส่วนกลางนะคะ อาหารก็โอเคค่ะ เป็น international มีทุกอย่าง บรรยากาศชิลมาก เพราะว่าด้วยความที่โรงแรมเขาอยู่บนแพ ห้องอาหารก็จะเป็นวิวแม่น้ำชัดมากๆ มีความเป็นกาญจนบุรีสุดๆค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเช็คเอาท์กันแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ ลีลาพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหม ลาลีลาเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือหางยาวกลับที่จอดรถกันค่ะ ไปเช็คเอาท์กัน ตึ้ง